ฟังเพลงต่อดีกว่ากล้องมา วันนี้มีหลากเพศหลายวัยเหลือเกินครับ ไหนเป็นผู้หญิงนะขอเสียงผู้ชายหน่อยเร็ว มีสองคนด้านนี้มีสองสามคนด้านนี้มีสองคนแฟนพันธุ์แท้ ใครเคยดูรายการแฟนพันธุ์แท้สแตมนะครับจริงๆแล้ว คือมีอยู่แค่นี้จริงๆครับคนที่ติดตาม นี่มีคนญี่ปุ่นด้วย ให้ เออมีคนเดียวนะครับ โอเค ขอเสียงผู้หญิงมาแล้ว คนที่ไม่กรี๊ดคือเพศอะไรฮะ ไม่มั่นใจแล้วร้องเพลงด้วยกันสามสี่วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกไปว่าถึงเวลาต้องไปยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธอแต่ก็หยุดตัวชั่วคราวเธอเอาไว้แต่เข้าใจว่ารักเธอ จึงต้องยอมปล่อยเธอไปที่ไป ไม่ยอมกังวลจนทนแทบไม่ไหวหากใจที่ไม่พบเจอไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนคงไม่เหงาคงไม่ละเมอคิดถึงเธอทุกคืนส่งหาทุกวันเมื่อรู้ว่ามันคือคิดถึงตอนฉันตื่นทนไหวหรือเปล่า มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอสิ่งนั้นก็คือ ได้ไหมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันรออยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหม อยากจะกังวลดีเธอเคยมีแก่กันไม่ฟังฉันไม่เข้าใจแต่ใจจนมาฉันยังจุดแต่ดูไว้ไม่มีเธอไม่รู้ว่าจะรักเธอและเป็นห่วงใยที่ทำให้ฉันมาทำทนไหวหรือเปล่าทุกคน ชูมือขึ้นมา มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำสิ่งที่สอง ฉันไปก่อนได้ไหมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันรออยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหม ตาทุกคนแล้วครับ มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ และเป็นสิ่ ทุกคนที่ลองพบกันแต่ว่า ทำเหมือนว่าเราไม่เคยลองพบกัน รู้แล้ว จึงต้องลงรักฉันไหมโปรดลืมลืมฉันไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหนโดยเฉพาะ ชายแบบฉัน
ขอบคุณทุกเสียงปรบมือครับ ลงมาครับลงมาครับ อนุญาตให้ถ่ายรูปครับเบรกห้านาทีครับ
หากเธอรู้ว่าฉันรักเธอเท่า
ที่ฟังอยู่เพราะมากเลยนะ